오늘은 하늘이 아주 파래.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 นักเตะอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ 10 ไบรอัน ร็อบสัน 36 ปี 9 เดือน 9 วัน ย้อนกลับไปในปี 1993 ยุคที่ฟุตบอลยุโรปเพิ่งจะเปลี่ยนระบบมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใหม่ๆ หัวหอกรุ่นเดอะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้ยิงประตูเบิกร่องให้ปีศาจแดงออกนำกาลาตาซาราย ตั้งแต่นาทีที่ 3 ก่อนเกมจะจบลงด้วยสกอร์ 3-3 ซึ่งนั่นเป็นประตูสุดท้ายของเขาในฟุตบอลยุโรปอีกด้วย 9 คริสเตียโน โรนัลโด 36 ปี 9 เดือน 18 วัน อีกหนึ่งตำนานของแมนยูไนเต็ดหลังจากย้ายร่วมทีมหนที่ 2 ที่นับเป็นประตูสุดท้ายของเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ว่าได้หากในอนาคตเจ้าตัวไม่กลับมาค้าแข้งในยุโรป โดยประตูนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2021 เกมรอบแบ่งกลุ่มที่พบกับบียาเรอัล แต่สุดท้ายปีนั้นปีศาจแดงก็ตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ด้วยน้ำมือของแอตเลติโกมาดริดในที่สุด 8 เปาโล มาดินี 36 ปี 10 เดือน 29 วัน ยอดกองหลังระดับตำนานของเอซีมิลานที่แม้จะแขวนสตั๊ดในปี 2009 แต่ประตูสุดท้ายของเขาที่ทำได้ในแชมเปี้ยนลีกนั่นคือเกมที่หลายคนคงจะไม่มีวันลืมโดยเฉพาะแฟนๆลิเวอร์พูล ปาฏิหาริย์แห่งอิสตันบูลเมื่อปี 2005 โดยเจ้าตัวยิงเบิกร่องให้ปีศาจแดง ดำ1ออกนำ 1-0 ก่อนสุดท้ายเกมจะจบลงที่ 3-3 และหงส์แดงเป็นฝ่ายเอาชนะจุดโทษไปได้ 7 โลลองบอง 36 ปี 11 เดือน 4 วัน กองหลังชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาใช้เวลาช่วงปลายอาชีพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งประตูที่เขาทำได้กับปีศาจแดงนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปี 2002 ที่ช่วยให้ทีมเอาชนะโอลิมเปียกอสไปได้ 2-3 ก่อนที่สุดท้าย ปีศาจแดงจะพ่ายต่อเรอัลมาดริดในรอบ 8 ทีมสุดท้าย 6 เอดิน เซโก้ 37 ปี 1 เดือน 23 วัน กองหน้าชาวบอสเนียที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่ายังเล่นอยู่ แถมยังอยู่ในระดับท็อปด้วยการพาอินเตอร์มิลานเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แถมยังเพิ่งจะยิงประตูใส่เอซีมิลานในรอบ 4 ทีมสุดท้าย เลกแรกที่พบกันแบบสดๆร้อนๆด้วยวัย 37 ปีอีกด้วย 5 ลูก้า โมดริช 37 ปี 1 เดือน 24 วัน เฉือนสถิติของเซโก้เพียงวันเดียวเท่านั้นสำหรับลูกยิงของลูก้า โมดริชใส่เซลติกในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปลายปี 2022 ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องกับการพาเรอัลมาดริดเข้าถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายรอวัดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อที่จะหาหนึ่งเดียวเข้าไปชิงชนะเลิศกับอินเตอร์ฤดูกาลนี้ 4 ฮาเวียร์ ซาเนตตี้ 37 ปี 2 เดือน 10 วัน หลังจากพางูใหญ่คว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในปี 2010 ฤดูกาลต่อมาชาซาเนตตี้ ยิงประตูสุดท้ายของเขาในถ้วยใหญ่ของยุโรปในเกมรอบแบ่งกลุ่มที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่สุดท้ายอินเตอร์เบียดเอาชนะไปได้ 4-3 เมื่อเดือนตุลาคมปี 2010 ก่อนที่ปีนั้นสุดท้ายพวกเขาจะพลิกล็อกพ่ายต่อชาเก้ในรอบ8ทีมสุดท้าย 3 ฟิลิปโป อินซากิ 37 ปี 2 เดือน 25 วัน กองหน้าระดับตำนานของเอซีมิลานที่เคยกวาดแชมป์มาแล้วมากมายกับสโมสร โดยประตูสุดท้ายที่เขาทำได้ในรายนี้ด้วยวัย 37 ปีเกิดขึ้นในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปี 2010 โดยเป็นเกมที่เสมอกับเรอัลมาดริด 2-2 แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายต้องมาตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือของสเปอร์ในที่สุด 2 ไลอัน กิก 37 ปี 9 เดือน 16 วัน ยอดตำนานปีกพ่อมดของแมนยูไนเต็ดเป็นผู้ถือครองสถิติผู้ทำประตูอายุมากที่สุดอันดับที่ 2 ในรายการนี้ โดยเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2011 รอบแบ่งกลุ่มในเกมที่เสมอกับเบนฟิก้า 1-1 ซึ่งปีนั้นปีศาจแดงตกรอบแบ่งกลุ่มด้วยการจบอันดับที่ 3 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเพิ่งจะเข้าชิง แต่ไปพ่ายต่อบาร์เซโลนานั่นเอง 1 ฟรานเชสโก ตอตติ 38 ปี 1 เดือน 29 วัน และแล้วก็ถึงเจ้าของสถิติแก่แต่เก่าที่สุดของฟุตบอลยุโรปยุคใหม่ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนยอดชายหมาป่าตอตตินั่นเอง โดยประตูสุดท้ายที่เขายิงได้ในวัย 38 ปีกว่าๆเกิดขึ้นในฤดูกาล 2014 ถึง 15 รอบแบ่งกลุ่มที่โรม่าเสมอกับ CSKA มอสโก 1-1 แต่น่าเสียดายเพราะกลุ่มของพวกเขามีทั้งแมนซิตี้และบาเยิร์นมิวนิกทำให้ต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ก็ขอจบคลิป10นักเตะอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้น